สวัสดีครับ EP ที่ 10 นะครับ เราจะมากำหนดว่าคุณครูผู้สอนคนไหนนะครับจะได้สอนวิชาอะไรนะครับหรือการกำหนดรายวิชาให้กับครูผู้สอนนะครับจะไปที่นายทะเบียนนะครับวัดผลอยู่นะครับไปที่ 3.2.4 ครูผู้สอนและกิจกรรมนะครับ ทีนี้ในส่วนของวิชาพื้นฐานเพิ่มเติมและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราก็จะแยกในการลงนะครับทีนี้มาดูพื้นฐานก่อนนะครับศน.จะขอยกตัวอย่างเป็นของป.2 เหมือนเดิมนะครับห้องที่1นะครับเราต้องเลือกห้องก่อนนะครับทีนี้สมมุติว่าเรากำหนดนะฮะอย่างตรงนี้นะครับเรากำหนดไปว่าคุณครูคนนี้เป็นคนสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับเราก็ทำการคลิก เลือกอย่างนี้เอานะครับแต่ถ้าคุณครูคนนี้นะครับสามารถสอนทุกวิชาในห้องป.2 เลยเราก็สามารถที่จะคลิกลงไปอีกทีนึงนะครับเพื่อให้เกิดสี่เหลี่ยมตรงด้านมุมขวานะครับก็ลากลงมานะครับตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะครับกดตกลงอีกทีหนึ่งครับถ้ามีคุณครูผู้สอนคนที่2คนที่3เราก็ใส่ลงไปนะครับทีนี้เราก็มาใส่ในส่วนของวิชาเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับเลือกป.2 นะครับ วิชาการป้องกันการทุจริตกับหน้าที่พลเมืองนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกก่อนนะครับจะได้เป็นการบันทึกนะ ทีนี้กดไปที่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับเลือกระดับประถมนะครับ ก็จะขึ้นมาให้แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปมีคนที่2คนที่3อะไรก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกแล้วก็กดตกลงอีกทีหนึ่งครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ